มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ จิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา
วันนี้นะคะเราเดินทางมาวันสุดท้ายของโรงเรียนวัดตะกำซึ่งเราจะทำกิจกรรมแต้มสีเติมฝันต่อต้านการทุจริตนะคะ วันนี้เรามีนักเรียนมาเยอะแยะเลยนะคะ 20-30 คน และนักศึกษาจากมหาศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรอีก 20 คน เรามีผู้ปกครองและก็มีคุณครูอาจารย์มาหลายคนนะคะ และวันนี้ ตัวพี่หน่อยนะคะขอเป็นพี่หน่อยเหมือนเดิมนะคะ
ครับ อ่า
กับพี่สด
พี่สดก็แล้วกันครับวันนี้
กับพี่หนึ่งนะคะค่ะว่าเราจะทำกิจกรรมแค่นี้เพื่อแต้มสีเติมฝันต่อต้านการทุจริตมีวัตถุประสงค์อย่างไรคะอาจารย์
ครับ ปีนี้เป็นปี 2564 ซึ่งมันข้ามมาปี 65 เรามีวัตถุประสงค์เพื่อจะเสริมสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนน้องเล็กๆที่อยู่ด้านหลังนี่นะฮะให้เป็นคนดีของชาติเพื่อจะต่อต้านการทุจริตโตไปเราจะซื่อสัตย์สุจริตและสร้างชาติให้เจริญรุ่งเรืองครับ
ค่ะและอาจารย์หนึ่งอาจารย์เฟิร์สนะคะ
ก็เราจะใช้ศิลปะครับเป็นสื่อกลางครับในการสื่อสารครับทำให้เด็กเนี่ยปลูกฝังให้เด็กเขา มีจิตสำนึกครับในการที่จะไม่ทน ไม่โกงครับผม
กิจกรรมแต้มสีเติมฝันต่อต้านการทุจริตของมูลนิธิต่อต้านการทุจริตมีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนและส่งเสริมการปลูกฝังค่านิยม คุณธรรมให้กับคนในชาติโดยเฉพาะเยาวชนให้เป็นคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
การให้ความรู้กับกลุ่มเยาวชน ซึ่งจะเป็นกำลังหลักของประเทศให้เป็นคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริต เนื่องจากความซื่อสัตย์สุจริตเป็นคุณธรรมพื้นฐาน ที่สำคัญของการพัฒนาตนให้เป็นคนดี เยาวชนจึงควรปฏิบัติให้เกิดในตนเองนะคะ เพื่อที่จะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณธรรมในการดำเนินชีวิต
ปกป้องคนดีชี้ชัดคนชั่วทำชาติวอดวาย พวกบ่อนทำลายอย่ามีที่ยืนอยู่ในสังคม มุ่งมั่นและยืนหยัด ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินคอร์รัปชันจะต้องสูญสิ้นจากแผ่นดินไทย มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้
ที่สุดนี้นะคะขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจในการต่อต้านการทุจริตโดยตัวเองต้องเป็นต้นแบบในการซื่อสัตย์สุจริตไม่ยอมไม่ทนต่อการ
ไม่ต้องใช่คำนี้
ทุจริต
ของคุณพี่ครับพูดอีกครั้งครับพี่ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ทนต่อการทุจริต
ไม่ทน การ ทุจริต